เฮ้ยเราเอาสุ่มฟรีดิเรากูจะได้อะไรอุ้ยกูพักพักกิ่งสวิตเลสอะไรไม่รู้อะอุ้ย
เนี่ย เมื่อกี้ใครเคาะประตูใครเคาะประตู
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเฮียอะไรอะต่อยแม่ง
เอาแล้วผมตอนนี้ครับผมอี เอฟ สองขีดนะครับผมตอนนี้ครับผมผมขออนุญาตกดค้างเพื่อพูด Leave now the name of the Lord Spirit I command to you leave อ่าไม่ใช่
จะรอดไหมนั่น
อุ้ยยูยูได้
กูรู้ว่าจะเราจะได้เอาเสกข้าวสารเสกเสกบอกว่าเกมผีไทยอ่ะ
กำลังปิดเครื่อง
อืม
กูบอกเฮ้ยไอ้
โอ้อนันตปัจเชยเลยอะ
มาสิ เอามาดู เฮ้ยไอ้เหี้ยใครวะโอ้โห
หรอวะ ใครวะ
เอ้า
เหี้ยกูต้องเข้าไปดูหน้าใกล้ก่อนกูสายกูสายตาสั้นหน้าเป็นไง
มึงนี่วะ ใครวะ โอ้หน้ามึงหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยเข้ามาใกล้ๆก็มองไม่เห็นนะเหี้ยดูไกลๆก็ไม่ชัด
อุ้ย
นั่นมันเข้าไงเนี่ย
มีเสียงมึงเสียงไม้ด้วย เอาละครับสวัสดีครับผมสมานและมันอยู่ในเกม N O X ของเกมเป็นเกมผีใดที่เราต้อง
เอ้ยมันปรับไมค์ได้นะเว้ย
เข้าไป ปราบผีบอก ข้อมูลผีและเราก็จะได้รางวัลเป็นห้าสิบสตางค์อีกเหมือนกับเกม Pacify นะครับ
ปรับไม่ได้เหรอ
เอาละตอนนี้เราจะทำภารกิจล่าท้าผีครั้งแรกของเราซึ่งเราไม่รู้กัน
ไม่ใครช็อตวะ
สมเด็จวัดระฆังเย็ดเข้
อะไรวะ
พระรอด
เฮ้ยเราเอาสุ่มฟรีดิเรากูจะได้อะไรอุ้ยกูพักพักกิ่งสวิตเลสอะไรไม่รู้อะ
เนี่ย
นี่ไงขึ้นลิฟต์ปฏิบัติงานเนี่ยไปไปขึ้นลิฟต์ไปขึ้นลิฟต์
องค์ประตู
เอาเหรอ ไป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 คลิปคลิปคลิปเราปฏิบัติการเลยอันนี้ยังไม่ขึ้นนะเนี่ย
เออพูด อ๋อมันต้องเข้าขึ้นในครบทุกคนเหรออ๋อ
เออ
ไปไปชั้นสี่ชั้นสี่ไปชั้นสี่
กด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 
ไปชั้นสี่ไปชั้นสี่
ไปไปสั้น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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราขึ้นลิฟต์มาถึงหน้าบ้านเลยเหรอ
ทำไมเสียงมันเบาขึ้นวะเนี่ย
ภารกิจนี้เรามาจากลิฟต์โดยตรงนะผมลิฟต์แล้วก็ว่ามันตรงนี้เลยแล้วก็นี่ก็คือบ้านของ
ไม่ไม่นู่นหัวหน้าทีมนู่น
บ้านผีคนหนึ่งครับที่ทำให้พวกผมนั้น หลอนมากเพราะว่าเขานั้นได้ทำการขี้ติดตูดแล้วเช็ดไม่ออกลื่นตายนั่นเอง
บ้านผีชื่ออะไรครับ
เออ อีแก้ว
แก้วหาอะไรนี่อเมริกาเหรอ
อีแขวไงอยู่เนาะ
เฮ้ยเรารับเคสคนไทยมาไง
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดภาษาฝรั่งไม่ได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาคุยไม่รู้เรื่อง
นั่นแล้วผมทำให้เกิดการผีเฮี้ยนมากขึ้นเพราะว่าทำการลื่นศพเอ้ยลื่นขี้ตัวเองตาย
ไม่เอานะ
รหัสเคสสามเก้าแปดหนึ่งสี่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 สถานที่อเมริกาสถานภาพมีเมฆมาร์กช่วงเวลา สิบเก้าถึงห้าสิบแปด ความยากมือใหม่ ตุ๊กแกใครร้องวะ
เฮ้ยอเมริกามีตุ๊กแกเหรอเฮ้ย
ระยะสามเมตรนะผมผมมีพระเปสกิ้งประเวสนี่ครับผมสามารถสื่อสารกับผีได้ไกลขึ้นสามเมตรครับผมตอนนี้ครับผม ตอนนี้เราต้องแบบว่าตรวจอุณหภูมิก่อนนะครับผม อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่ครับผมใครอีกบ้างเนี่ย เดี๋ยวกูบีบก่อนบีบไปแล้วมาเลย แม่งดูยากว่ะ
ไหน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 สัญลักษณ์อะไรสัญลักษณ์อะไร
ไม่บอก
อุ้ย ที่ซัมมอนบอส
อุ้ย ไอ้เฮียไม่ใช่อันนี้คนลื่นขี้
ผม โอเคอุณหภูมิปกติ
ใกล้เคียงกันนะ
เฮ้ยไอเกมแม่งอยู่ข้างนอกเลยเว้ยมันไม่มากับเราว่ะเรามูขึ้นชั้นสองกันดีกว่าเว้ยถ้ามันห้าขีดกูวิ่งเลยนะถ้ามาขีด
หกองศาหรือเปล่า ไปไปไป
ห้าขีดกูวิ่งเลยนะห้าขีดอะ
พีทคิวสกอร์เปียนเก้าเก้าเก้า
ฮิคิวซัง
เออตอนนี้ผมกำลังมาที่ชั้นสองครับผมอันนี้เป็นห้องแรกที่ผมเข้ามานะผม
เอาไซโฮม
อุ้ยทำไมตรงนี้อุณหภูมิมันยี่สิบเลยอะ
ไม่มันต้องลบมันต้องติดลบเดียวถึงจะเนี่ย
อันนี้ไว้เปิดไฟเฉยอันนี้ปิดไฟ
เดี๋ยวไม่เป็นไรผมตอนนี้มาห้องนี้เลยแล้วครับผมอุ้ยสองขีดสองขีดห้องนี้สองขีดนนนน
นี่ผมคิดไปเองหรือหมอกมันลงเนี่ย ตรงไหนตรงไหน
สองขีดสองขีดอุณหภูมิวัดเลยเฮ้ยแสงอะไรอ่ะเฮ้ยหนีก่อน
เฮ้ยวัดวัดก่อนเลย
เอาเลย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 
เอ้ยมันสี่องศาไม่ใช่แล้ว
มีปรากฏการณ์ธรรมชาติผมทุกคนห้องนี้ผีเลื่อน ขี้ตายแน่นอน
เฮ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเคาะประตูใครเคาะประตู
เฮ้ย ไม่มีนะครับเอาละผมตอนนี้ครับผมอี
ไม่มีเฮียอะไรอะต่อยแม่ง
เอ็ม เอฟ สองขีดนะครับผมผมขอทิ้งอันนี้ไว้ที่นี่เลยแล้วกันแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้แล้วเจอห้องผีเรียบร้อยแล้วผมมันอยู่ห้องชั้นสองเป็นห้องที่มีเตียงนอนครับผมผีลื่นขี้ตายนั่นเองตอนนี้ อี เอ็ม เอฟแค่สองขีดนะผมไม่ห้าขีด
ผีอะไรอยู่
เรารู้แค่ว่าผีอยู่ในห้องนั้น แต่ผมกำลังจะไปสื่อสารกับมันครับผมเพราะว่าผมสื่อสารได้ไกลขึ้นสามเมตรนั่นเอง วันนี้ผมกำลังสื่อสารผีครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
Leave now in the name of God Spirit I command you to leave Go back to where you come from อะไรเนี่ยนี่มันไอ้นี่วิธีวิธีไล่ผีนี่หว่า อ้าวไม่ใช่สมุดให้มันเขียนเหรอ
เฮ้ยผมเจอแมวครับผมตอนนี้ผมเจอแมวผมคือสื่อสารกับแมวหรือเปล่าแมวส้มเดินทางไปหาเหรียญปราบผี
นู่นท่านี่ท่า
เฮ้ยกูได้แมวมาเฮ้ยกูได้แมวมาละกลับกันดีกว่ามั้งเนี่ยกูได้แมวมาละ แมวมันบอกว่าแมวจะนำทางไปหาวิญญาณอ่ะ เฮ้ยใครเคาะประตู
เฮ้ย
ใครเคาะประตู
เสียงมีคนเคาะประตูเสียงคนเคาะประตูเสียงเคาะประตูเสียงเคาะประตู
เรา แล้วตอนนี้ครับผมแสงไฟใครครับผมโอ้แสงไฟไอ้เกมนะครับผมโอ้ยวิ่งมาเหมือนกับเจอผีนะครับแต่ไม่ใช่ผีแน่นอน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจหมด
เปิดไงวะ เฮ้ยเสียงใคร
เฮ้ย
ใครใครหายใจรถตะคอกูวะ
เออ
เอ้ยไอ้นุ่นโดนแล้วครับผมทุกคนตอนนี้ผมกำลังถ่ายครับผมติดวิญญาณกูถ่ายไงวะ
โดนเหี้ยอะไรโดนเหี้ยอะไรอ่ะ
กูถ่ายไม่เป็น
เฮ้ยผีผีด้านหลังด้านหลัง ด้านหลัง
ผมก็ยกถ่ายติดวิญญาณครับผม
เฮ้ยยังหนียังหนี
จังหวะนี้ครับผมถ่ายติดวิญญาณแล้วครับผมนี่นุ่น
ไม่หนีเว้ยไม่หนี
และตอนนี้ครับผมถ่ายติดวิญญาณครับผมเป็นผีหญิงแก่ชายชราครับผมที่ลื่นขี้ตายนั่นเองผีแก้วและตอนนี้ครับผมหายไปแล้ว
มาดิ เออ เออเออ
และตอนนี้ครับน้องกำลังรู้สิ่งครับผมเขาจะมาหลอกผมหรือเปล่าไม่รู้ครับผมผมต้องใช้เครื่อง
โดนโดนสิงมันโดนสิง
ผมใช้ใช้พระเครื่องครับผมจังหวะนี้เอ้าใช้พระเครื่องใช้พระเครื่องใช้พระเครื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันยิงมันยิง
ใช้พระเครื่อง ใช้พระเครื่องครับสู้มันใช้พระเครื่องพระกิ่งประเวศเจริญเกียรติอะไรไม่รู้ครับผม
โอ้ ผีเอเลี่ยน
อาซามาฮะอาซา ไอ้ปวดได้โปรดคุยกับผมทีครับผมผมมาจากหน่วยดีครับผมผมจะขับไล่คุณไปสู่สุคติ
เขียนอันนี้ให้หน่อย Please please draw
ได้โปรดได้โปรดอาระอาระคัปปิชอนเบสรูมอินเดอะเพจอาบจีบิเจอาจะระฮะ
draw เอ่อ cat
นะโมตัสสะ ภะคะวะอะ อะ
เอา
Hello
เอา
ไม่เก็บกุญแจไงเนี่ยมีใครเก็บกุญแจได้ปะ
ไม่รู้
แต่ตอนนี้ผมผีกำลังอยู่ในนี้ครับผมผมขออนุญาตถ่ายเพื่อไล่ผีเลย เรียบร้อยครับผมหนีนน
เฮ้ยมันเปิดแล้วเนี่ย
นน
ดูเปิดแล้ว
นน นน
อย่าขวางอย่าขวางเออ
นน นนมันเอาไปแล้วผม
ตายสิเฮียไม่สิงร่างผม
ไอ้นนท์โดนสิงร่างครับทุกคนได้โปรดมันกำลังไปไหนไม่รู้ครับผมไอ้นนท์โดนสิงร่างแล้วครับผม
เออเออโอ้คุมตัวเองไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้
มันยิงปืนมั่วแล้วครับผมอย่าเอาปืนไปใกล้มันนะครับรอบหน้าทีนี้มันโดนยิงไอ้เกมตายแล้ว
<laughs>
ผมหลบแบบดิจิตอลครับผม
ตายเสีย
ผมหลบแบบดิจิตอล ผมตอนนี้กระสุนจะหมดครับผมตอนนี้
นี่
ผมหลบแบบดิจิตอลครับผม ผมหลบแบบดิจิตอล
โอ
กูไปดี้กว่าไอ้เหี้ยมันเครียดหลบเออ
<laughs> เอ้า
อะไรวะเนี่ย
สมมอยได้ทำการตายไปที่เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เฮ้ยมึงทำงานไม่เป็นทีมเออเฮ้ยมึงเออ
แกงอีสาน ใต้
มึงนัดแนะกันดิใครจะถืออะไรไปอะ
ผมไปฉายผมไปฉาย
กู อี เอ็ม เอฟ
เอาปืนกูจะเอาปืนไปทิ้งไอ้เหี้ย ใครถือปืนกู
ไอ้เหี้ยที่นี่ผีแม่งไปถือเองอะดิ
ไอ้กูเอากูเอาที่วัดอุณหภูมิมาแล้วนะ กับกับกล้องตัวนึงอะ
มารอบนี้เราจริงละรอบนี้เป็นผีบ้านใครครับผมน้องชานนท์
เป็นผีบ้านยายเมียนครับ
โอ้บ้านยายเมียนนั่นเองครับผมรอบนี้
ไปไหนดิ
นะครับ
บ้านยายเมียนทำอะไรตายครับถึงเฮียนระดับที่หนึ่ง หนึ่งดาวหนึ่งกะโหลก
แกพยายามจะกินหมากครับแล้วทีเนี้ยหมากมันกระเด็นไปตรงที่ชายคานบ้านแล้วม้ามันตกลงมาครับ
โอ้ยครับผม
ชายบ้านไอ้ คางบ้านมันยุบแล้วก็ตกลงไปตาย
และรอบนี้ผม
วิญญาณเลยมาติดอยู่ที่นี่
ตกใจนี่นี่มึงดูตรงนี้ดินี่ตรงรูปม้าเนี่ย
ภาพกูยิ่งไม่สวย
เฮ้ยเดี๋ยวกู
อุ้ย
อยู่
เดี๋ยวกูหารอยในมือเดี๋ยวกูหารอยในมือ
เนี่ยมัน มันมันเป็นภาพเหมือนคน
และตอนนี้ผมสมอย
เฮ้ยไอ้
มึงไปดิ
ได้เวลา
นี่มันลอยเฮ้ยกูเจอแสงกูแสงอ้วกสีฟ้าเนี่ย
และผมเนี่ยผมเรือแสงอ้วกครับผมตอนนี้ครับผม
ผมก็เจออุ้ย ไม่ได้ผมอยู่กับใครอะ
ไปไหนไหน
ผีเข้ามาห้องนี้
เฮ้ยด้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับผม
บนด้านบนหัว
ไอ้นนท์
ห้องโถขี้ครับผมผีเข้ามาห้องนี้ครับผม
พี่
ไอ้นนท์ส่องไว้ส่องไว้นนท์กูถ่ายรูปก่อนนี่กูได้หลักฐาน
มาหากุญแจหน่อยดิสินกูไม่เห็นวะ
ไปต่อไปต่อ
กุญแจ
ไฟฉายอยู่ไหนวะ
เนี่ยกุญแจกับปืนเนี่ยสองอันเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูวัดอุณหภูมิเลย
กูได้แล้วกูได้แล้ว
มึงกด F
กูได้กุญแจแล้ว
ไอ้นั่นก็ได้นะ
เปิดเลยนะ
เออเปิดเลย
กูเจอกูเจอ
หาดิกูจะหาส้นตีนมันในรอยนิ้วมือ
เฮ้ยโอ้อันนี้อันนี้ห้องเดิมแล้วโอ้โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นสีเลยขึ้นสีเลย
เอาละขึ้นห้าปะขึ้นห้าปะกูว่าขึ้นห้าแน่นอนเลย
ขึ้นสี่ขึ้นสี่ จินจินแน่เลย
ไม่ไม่มันแสงมันมีแค่สีมันมีแค่สี สีแดงขึ้นไม่สุด แต่ห้องนี้แหละเอาหนังสือนั้นกลับมาแล้วก็มาวางไว้ตรงกลางห้องนี้เลยเฮ้ยผีผีผีเฮ้ยอย่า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 
กลับไป ไปดิ นนท์นนท์หลบหลบ
เออเฮ้เฮ้ช่วยกูด้วยกูกำลังเต้นแบบเฮ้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 
<laughs> ผีบอยเข้าสิงผีบอยเข้าสิง
ฮิฮิ
แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
ช่วยกูด้วยครับผมตอนนี้ผมกำลังโดนเข้าสิงโดยผีบางอย่างเลยผมก็เออหลุดออกมาแล้วผมนี่ครับผมวิญญาณร้ายครับผมออกไปแล้วอุ้ยอุ้ยรอยเท้ารอยเท้า
เอาไป
ไม่ใช่
ไหนไหน
นี่ไง
แต่เลยโกหกกูไหนไหน
ไม่ใช่ใช่รอยรอย
นี่ไงผีเนี่ยผีอยู่เนี่ยผีสตีฟผีสตีฟ
ไหนไหนกูถ่ายรูปกูถ่ายรูปก่อนให้กูถ่ายรูปดิ
ผีเอ้าผีสตีฟหาย
ไม่ มันอยู่ข้างบนกูว่ามันอยู่ข้างบน ตรงที่กูเปิดเปิดประตู
ไปนนท์
นี่นี่มันอยู่อยู่ข้างหน้าผมอยู่อยู่ชั้นล่างเนี่ย
แรกกู
ไหนไหน
อุ้ย ผีนี้ครับผม
เอ้ยมึงอย่าบังมึงอย่าบังกูดิ อย่าบังกูดิ
ผีสตีฟ
บังกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ซิน
มันมาอีกแล้วครับผมสมอยจะโดนสิงหรือเปล่าผมตอนนี้สมอยหัวล้นวิ่งหนีไปแล้วครับผมตอนนี้สามคนครับผมออกไปจากข้างนอกหรือเปล่า
ปิดซีปิดซี
หนีเร็วหนีเร็ว หนี โอเคครับผมปลอดภัยแล้ว
เออไอ้สินบังกู
เฮ้ย
แล้วมันรอยนิ้วมือเป็นยังไงวะรอยนิ้วมือ
กูถ่ายรูปไม่ได้
มันจะเป็นเหมือนรอยมืออ่ะ
อันนี้มันมีมีแต่รอยอ้วกอะ
โอ้
ทิ้งอะไรดีวะ
เป็นทอมถ่ายรูปไม่ได้ ไม่ใช่ ยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคย เดี๋ยวไปลองถ่ายก่อนถ้าเกิดเห็นมันนะนะ
และตอนนี้
ตอนนี้เราไม่มี อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส มันแค่สี่เองอะนับห้ามัน หรอก
เฮ้ยมีเสียงครับผมเสียงโทรศัพท์มีใครโทรมาหรือเปล่าผมไปรับดูก่อนนะครับ
สั่งพิซซ่ามาหรือเปล่า
เฮ้ยอุ้ยมันถ่ายผีได้ว่ะ ถ่ายได้ ถ่ายได้กล้องจับ
ต้องรอต้องรอมันห้าขีด
ไม่ อันนี้กูไม่ได้ขัง กูแค่บอกว่ากล้องมันทำงานได้กับมันอ่ะ มันจับได้ ใคร ใครบังกูวะเนี่ย
และตอนนี้ครับผมสมอยกำลังอยู่ห้องคนเดียวครับผมตอนนี้ครับผมผมขออนุญาตกดค้างเพื่อพูด leave now the name of the Lord spirit I command to you leave go back to the where you come from yeah you have power up here you have no problem sis อ่าไม่ใช่
มันรอดไหมนั่น
ยู ยูได้เอาอะไร
กูไปแล้ว
ครับ
Are you doing? I'm underwater.
ยูไอติดติด
เฮ้ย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 
Are you India or Mexico?
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่อินเดียมันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้วไอ้นั่นใน
ประตูเปิดไม่ได้
name of the Lord game name คะเนงเกง
เฮ้ย
spirit of you come on to you
ประตูเปิดไม่ได้
I can I go come back to you ฮะอาจะมากะฮาจะฮาจะมาเฮเฮจะมาฮาเลโฮเฮฮัล
เออ โดนโดนผม เออ เต็มบีบอยโอ้โอ
เงือเงือ
ละอัลละฮัก
้
งักมันเป็นเงือเงืองัก
บา
ไอ้เชี่ยเนี่ยอุ้ย
อ่าตอนนี้ครับผมน้องชายกำลังทำแล้วผมน้องชายกำลังชักว่าวอยู่ใน
อู้
ฮัลโหล
อยู่ในแกมุมครับผมแล้วชานนท์ก็
ไอ้เหี้ย
ล้มไปเลยครับผม
มันปาดคอผม
Where are you?
ตัวหักแล้ว
ไม่ใช่
Peach Q Scorpion Are you India มึงกลับโอ้ ไอ้เหี้ยไม่ไอ้เหี้ยคำพูดไม่ค่อยขึ้นมา
อ๋อห้องรับผิด
มันดีเลยอะไอ้ที่เราพูดไปอะ
เฮ้ยมันจุดไฟไงวะอันเนี้ย
เผาบ้านแม่งเลย
เจอละ
มีไม้ขีดอยู่นี่
เดี๋ยวนะมึงได้อะไรมั้ง อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่อ่ะห้าไหม
ดี
มันมีอะไรมั้งวะมาคุยกันดิมานั่งคุยกันนะ
มันตอบกลับไงแต่กูจำได้ว่าเสียงเกมกูไม่มีทำไมเสียงเกมกูไม่มีแล้วเนี่ย
กล้องไหมกล้องมี
ไปพังอะไรวะ
ไม่ใช่กู
ผีผีสะดุดแล้วไง
และผมเห็นรอยครับผม ผมว่ามันมาผมแล้วครับไม่ใช่เนาะ ใครวะเนี่ย
ผมโดนผาดมันจับผมไปที่มุมแล้วก็อันนี้รูปคอ ก็ตายเลย
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์อ่ะ
อุณหภูมิเก้าเองนะไม่ได้ติดลบ
แต่ว่ามันน้อยนะ
มันไม่ติดลบอ่ะก็ไม่เข้าเกณฑ์วะ มันแค่มันแค่
ใครอยู่ในบ้านไหม
และตอนนี้สมมกำลังตรวจรอยนิ้วมือครับผม
น้อยเฉยๆแต่มันไม่ติดลบ เอาหายไปแล้ว เออโดนสิง
โชคดี Name the name of the Lord you have come from to go speed now and have the ปะจาบาดาบาดาฮาสมาฮาฮาลาฮามากาลาโซมาฮาลา เอสบาอะไรวะน้อง เดี๋ยวตอนนี้ครับผมอุ้ยแดนของจริงแล้วผม
โอ้มันเอาให้กูไปฆ่าตัวตาย
แดนของจริงแล้วผมตอนนี้ครับสมอยโอ้ยโอ้โอ้ยแดนครับผมทิชชู่ขาแดนครับผมจะเอาวันนี้ครับผม
ปิ้วปิ้ว เงาบีบอยไอสัตว์บีบอย
กูถ่ายเลยกูถ่ายเลย
โอ้เหนื่อยนอนเลย
อ๋อ แล้วผมไม่เป็นตะโกนแล้วตัวนี้สมอยกำลังแบกศพกลับไปที่
มอง
ผมกำลังแบกเข้าไปที่เต็นท์ครับผมเพื่อให้เป็นการนำศพกลับไปที่ญาติของเขานั่นเอง
อ่ะ เฮ้ยกูบอก
เหลือเรเวแนนกับเมอะไรสักอย่างเนี่ย
เอาห้องที่มึง
รอยนิ้วมือไม่มีสักอย่าง
กล้องอะถ่ายติด
ไหนวะ กล้องถ่ายติดกูติดกูถ่ายมาแล้วโน้ตเฮ้ยกูถ่ายมาแล้วสิ
แม่งเหลือตัวเดียวเนี่ยถ้าเกิดกูติ๊กเอาเนี่ยรอยนิ้วมือไม่มี
สินไม่ได้แล้ววะ
ไม่ตอนตอนห้องเย็นไงกูอยู่ข้างบน
วิธีการขับไล่ผีดูนั้นค้นหา
เฮ้ยมันปิดเฮ้ยเชี่ยมันมา
เออค้นหาของวัตถุต้องสาปในบ้านด้วยเครื่องมือ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูสามารถดูไอ้ตรงนาฬิกาสักอย่างได้ด้วยอะห้องที่มันมีผีอะข้างบนชั้นสองอะ
เอ๊ะ ขวดเบียร์ว่ะ
กูอยากเฮ้ยมันไอ้นั่นยังไงวะ
ข้างบนชั้นสองอะ ในห้องที่มีผีอะไปดูดิ
เดี๋ยวนะ
อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะ นี่มันไปทุกห้องอยู่เป็นห้องที่กูบอกเลยเนี่ย
ถ่ายติดผีมาแล้ว
หนังสือกูยังไม่ได้ใช้เลยนะเอาหนังสือไปด้วยเนี่ยสินเอาหนังสือไปเช็คมันอะ ในห้องมันอะมันถึงจะรู้เว้ยเอามันนี่มันไม่มันไม่ผ่าน
เออใช่ใช่เอาไปจดหวยมัน
ไม่กูกูกลัวไปใส่แล้วเอาไปใส่แล้ว เนี่ยไม่มี
ไปไปเปิดไว้ในห้องมันอะเออดีแล้วเพื่อเกิดไม่เห็นอะไรก็เอาทิ้งไปทิ้งไว้แล้วก็หาวัตถุต้องสาปเลยในห้องนั้นอะ เร็วผู้ชายคุณใส you are my special อะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มันเข้าทุกห้องที่กูไม่ได้บอกจริงเนี่ย
ยาฟื้นฟูสติกูแดกเลยไปนึง
นะ คือเดี๋ยว ปรับมุมกล้องก่อน
เหลือเชื่อเนี่ย มันเข้าไปตรวจทุกห้องที่ห้องห้องที่ไม่มีผีอะ
เฮ้ย
ไอ้หลิน ผีจะแดกมึงอยู่แล้ว เอาสั่นดิกระดิ่งสั่นดูดิมีเปล่า
ทำเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยเร็ว
เออนาฬิกาทำอะไรได้ป่ะอยากรู้อ่ะกูมันกดค้นหาได้ตรงนาฬิกา
โอ้ยเฮียสั่นใหญ่เลยนั่นน่ะ
ในห้องเนี้ย ทำอะไรได้ป่ะ
ไม่ได้
อย่างแรกหนังสือก็ไม่ ทำงานอ่ะ
Oh shit ในนาม the name of the Lord you have to go with me now and I go with you now and I leave spirit now and you have to go
โอ้มึง วิ่งเลยที่
จุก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 
now อานามาการากาตากาปัจชเย
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ไปเปิดประตูให้กูดิเปิดประตูดิ
เออ
อ่าเรียบร้อย
เราไม่ค่อยได้เปิดไฟด้วยหรอมั้งกูว่า โอ้นี่ไงมันจะตีไปบอยละนี่นี่นี่
เออเออ What the fuck สินิ่ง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  นิ่ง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 
เอาเฮ้ยไม่มีผมขึ้นมาเฉยเลยตอนมันบีบอยอ่ะเห็นปะผมรถไฟอ่ะ
เออเฮ้ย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 กูชักกระตุกแล้ว
อย่างน้อยก็ไม่ตายแบบหัวล้าน
เอาเกมมึงได้มาทำภารกิจแล้วมึง ที่นี่มันปล่อยให้พวกเราไปตาย เอาปืนไปดิ
ไม่ใช่แล้วรอดแล้วรอดคนเดียว
เออ
อื้อ <laughs> ยูเก